มาทานไส้กรอกวุ้นเส้นกับไส้อั่วด้วยกันค่ะ นี่นะคะ น่าทานมากๆ ร้อนๆเลยค่ะ กินกับนะคะ กะหล่ำปลีแตงกวาแล้วก็พริกค่ะ เดี๋ยวพาไปหั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าไส้อั่วนะคะ ข้างในจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ นี่นะคะ นี่คือข้างในของไส้อั่วค่ะ น่าทานมากๆ นี่นะคะ กลิ่นหอมมากๆด้วยค่ะ เวลาเรารับประทานนะคะ กับผักกับนะคะ อร่อยแล้วก็ลงตัวมากๆนะคะ กัดพริกเข้าไปนะคะ ทานกับกะหล่ำปลีแตงกวานะคะ จะออกเผ็ดๆหน่อยนึง เวลาเราเคี้ยวหนุบหนับหนุบหนับ อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ไส้อั่วเราหั่นเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ เดี๋ยวเอาใส่ภาชนะไว้รอก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหั่นนะคะ ในส่วนของไส้กรอกวุ้นเส้นค่ะ อันนี้จะเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ นี่นะคะ ไส้กรอกวุ้นเส้นก็น่าทานมากๆ นี่นะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ นี่นะคะ อยากบอกว่านุ่มมากๆ นุ่มแล้วก็อร่อยค่ะ ยิ่งทานตอนร้อนๆนะคะ ยิ่งอร่อยมากๆ กลิ่นหอมจากกันย่างก็ยังอยู่นะคะ นี่นะคะ เราจัดใส่ภาชนะเรียบร้อยแล้วมาทานด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ